เดิม
เดิมเดิมอะไร เดิมดิม เออผมไม่ใช่ปู่นะฮะ เรียกว่าพี่ดีกว่า เรียกปู่รู้สึกแก่มากเลยนะทุกคน
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคนหล่อทุกคนด้วยนะแม่คนหล่อที่ดูช่องผมนี่หล่อทุกคนเลยว่ะเอาไม่อยากจะบอก
สวัสดี คนหล่อก็ดูช่องผมเหมือนกัน
นี่
<laughs> คนหล่อคนสวยดูช่องผม
ใช่ป่ะใช่คนหล่อคนสวยดูช่องผมใช่ไหม
ใช่ทุกคนเป็นคนหล่อคนสวยดูช่องผม
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับวันนี้ก็จะลงเกี่ยวกับ map Mimic นะ จะมาผจญภัยดินแดนมหัศจรรย์
วันนี้คนหล่อมีคนดูกี่คนแล้ว
มากเลย ตอนนี้สี่คนครับผมพ่อฮิบาริไม่เล่น อาร์ โอ วี แล้วเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไวไหมครับ
ครับสวัสดีครับผม
ไวครับไวมากนะฮะมาดีไปมาก
ฮิบาริเล่น อาร์ โอ วี ด้วยเหรอเรา
สวัสดีคนดูห้าคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้คนดูเหลือสี่เอ้ยสองคนแล้ว
เอ็มเอ็มเอ็ม ไอ้ไทเลอร์มาอีกแล้ว
สวัสดีคนดู
ไทเลอร์มาอีกแล้ว
ไอเลอร์
ซอมบี้เลยนะดู
สวัสดีครับผม
สร้างห้องดิสร้างห้องดิสร้างห้องดิ
สวัสดีครับคุณน้องน้ำแข็งนะฮะ
โอเคสร้างห้องก็สร้างห้อง
สวัสดีครับ
ผมไวไหมครับไวมากครับไวมากไวไวจริงๆนะไวมากเลยนะครับ
สร้างห้องเลยสร้างห้อง
สร้างแล้ว ตัวพี่ด้วย
จอย
ไวมากเลยนะคนใหม่ๆนี่คือแบบ
จอยเข้าไปแล้วจอยเข้าไปแล้ว
สวัสดีคนดูสามคนกันด้วยนะครับ
คนมาใหม่ไม่โคตรหล่อทุกคนจริงๆ
ตัวเลย
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมใครมาใหม่ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
NameBoy หน่อยนะครับขอบคุณมากครับ
กว่าจะทำโปรแกรมเสร็จ
ฝากติดตามผมด้วยนะครับ
วันนี้จะมาเล่น chapter สี่นะ
เรียบร้อย
chapter นี้มันจะมันแน่เลย
เล่นด้วยพี่
ไอ้มาเลยอยู่ช่องสองอยู่สองช่องไม่ได้ไม่ได้นะ
เออตาหน้าแล้วกัน
มา
แม่พีคแล้วเหรอเตรียมลดเสียง
ในเรื่องก็ต่อจากที่ว่าคือใครไม่ดู
โตพ่อลืมเล่นไม่มีเวลา
chapter สามนะครับ ในเรื่องก็ต่อประมาณที่ว่าตัวเรานะครับได้มาเจอบ้านของเราเองในที่มันแบบน่าจะห่างไกล
ลูกคิริโตะพ่อลืมเล่นไม่มีเวลา
เดี๋ยวผมลองเสียงพวกเขาแบบนี้ ดังชิบหาย
กด F เพื่อดาวกด F เพื่อย่อมั้ง
กดกดกด
กด
F กด L เอาไฟกด L เอาไฟ
อ๋อ
Fire
ใช่น้องแรงไฟ
เจอสวยเซ็กซี่ร้อนแรงกับไฟเยอะ
เราสวย Fire กด C
เล่นด้วยไม่ทันแล้วอิว
F โอ้
คีย์อีคีนี่ต้องการกุญแจ
อิว
แมปสวยขึ้นนะ
พี่
I need to find my work.
เราต้อง
Mom and Dad,
ต้องหากุญแจใช่ไหมบอกต้อ งหากุญแจใช่ไหม
are you guys home?
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
อุ้ยชิบหาย อู
สวัสดี
้
คนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ
อู้
พี่มาผิด
อะไรเหรอ
มาผิดมาผิดอยู่หลังพี่พี่
อายุ
ฮะ
พี่มาหาผมหน่อยผมไม่อยากขึ้น
วันนี้เราจะมากินมาม่าเกาหลีกันนะฮะ
เออใช่ทุกคนเราจะกินมาม่าเกาหลีเนี่ยรสชาตินี้จะอร่อยมากเลย
อ๋อ หมอมากูกูไอผีนั่นอยู่เลยวันนี้
ที่อยู่ข้างหลังไม่ล้างจานด้วยโอ้โหเกิน
<laughs> เรา เราเรามาเราจะมากินมาม่าเผ็ดกันซะแล้ว ตอนแรกจะมาม่าผี
เขาก่อนได้เปรียบแต่ไปซาระ
ทำไมไม่ลงดานอ่ะพอดีพี่เห็นว่ามันมี chapter ใหม่มาพี่ก็จะเลยไอสัตว์ไอติมเนี่ยชอบเล่นในนะ
อุ้ย มันขยับด้วยพี่มันขยับด้วย
เออพูดเองพวกมึงคิดไปเองดูอย่างกูดู
โอ้
ยินไปเอง อุ้ย
สองช่องผม
ขยับ
อุ้ยปิดประตูด้วยไปแล้วจ้า
ด้วย
ไปแล้วจ้า
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
ตำรวจตำรวจ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
นี่พี่หลามมองอาร์ตพี่หลาม
แม่แม่แม่ stream นะครับ
Something is off is sound ไอ้ครับนี่นี่นี่
stream อยู่นะครับ
เอ้า
คุณหลามคุณหลามอาร์ตมองอาร์ต
เอาเมื่อกี้คือแม่เราเหรอ
ว้า
เมื่อกี้คือแม่เลย
มานะ
เอาเลย
อามา
ดูห้องน้ำดิพี่
อะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่อยากดูผมผมต้องการไปที่กุญแจได้พาไป
ครับพ่อ เหรอครับพ่อ
อุ้ยเชี่ย
อืม อุ้ยตุ๊กตาหลอกเด็ก
เนยมีแต่ของมีสมองมีแต่เธอแต่ในใจมีพี่กาคนเดียวเอ้ยจริงหรือเปล่าที่รักเอ้ยจริงหรือเปล่าคุณเคลที่รักอีกแล้วกู
โอ้น่ากลัว ตุ๊กตาเราเนี่ย พ่อฮิบาริอยู่ช่องไหนเลือก
สองช่องโหดเกินคุณฮิบาริอยู่สองช่องเลยเหรอ
ช่องไหนครับอยู่ช่องไหน อยู่ช่องนี้ดีกว่า
อ่า
เขาอยู่สองช่องเลยพี่เขาเปิดสองช่องเลย
เปิดล็อกตรงนี้เหรอ
เขาเปิดสองช่อง
อุ้ยใช้ด้วยใช้ด้วยเปิดล็อกตรงนี้เปิดล็อกตรงนี้
อืม แล้วขับรถได้
อ๋อ
ขับรถหนีดิ
ไหมเนี่ย
ขับรถหนีดิโอ้นี่รถผมเองเนี่ยผมผม
ไอ้
อ๋อ
รถฟ้าพี่รถฟ้า
ไม่มี
นึกว่ารถ เอ อี แปดหกโอ้
แอฟ แฟ
ไม่มีใครล้อมผมเลย
พ่อขี่ไปอยู่ข้างไหน
เออคิวไม่คิวมาช้าเกินไปอ่ะโทษที
ช้าช้า
ผมเล่นกับแมวมา
แมวมาม่า
เอาปะล่ะออกออกเข้าใหม่ปะล่ะ
ไม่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 
นี่เพิ่งเล่นกันไปสี่นาทีเองชิวๆไป
เอาไปชิวๆไปเอาไปไปไปออกก่อนออกก่อน
เดี๋ยวเดินขอให้ออกนะตอนนี้น้องผมหายพอดีเราขาดทีมแล้ว ขาดทีมเนี่ย
ส่วนคนที่อยากเล่นด้วยนะครับผมกดให้ทันนะครับผม
เขาดีเห็นด้วยเขาดี
ผมเข้าแล้วเข้าแล้ว